อร่อย เห็นแต่ว่ามีผักกิน
ตักน้ำใส่ ตักน้ำเอากันกันหนา
อืมอยากไม่ได้กินกัน
มันหยังล่ะ เออ
ท่านตอบ
อาหารหมาต้น ตายเบิดแล้ว ลูกน้อยแก่ไปถิ่มบ้าตาเบิดแล้ว
อืม
ยังแต่สองแม่ยังแต่แม่กับพ่อมันบัดบัดนี้แม่กับพ่อตายแล้วก็เบิดหมา
เหมือนจังไหนที่มีคนเฮาคนเฝ้าบ้าน
บ่มีแล้วหามาเลี้ยงใหม่แล้ว ถ้ามันกินอีกมันก็ตายแล้ว มันแล่นใส่ ตะปีตลอด
แจ้งจับได้อยู่เดะเนาะให้ยาเบื่อหมาผู้อื่น
เราก็บ่เราก็บ่รู้แน่ชัดว่าไผแพ้ แต่เดี๋ยวอั่น ผู้มันเฮ็ดมันก็สิตายคือหมาหั้นแหละ ตกบ่มี
อร่อย
ตกบ่มีขาด
อร่อยจริงๆไม่ได้โกหก มันมีมันร้อนมาแหลม
มันเป็นก้อนก็มีอยู่แต่ บ่เอามาหั่นใส่ ย่างไปแหน่ก็กินไปนำแต่ตัวมัน
หางคนได้สามเตียงแบบเป็นพันกับโรงเสีย
อือ อิหยัง
คนสามเต็นก็ได้เป็นพันแล้ว
มันสุกปานนั้นจ้ะ
บ่มีหรอก เขาจ้างกันถูกถูกอืม
จ้างเท่าไหร่
จ้ะร้อยสองร้อยสิ
อืม
ก็เอาเฮ็ดไปพี่ตื้มกันไปสิ
แต่กี้ยังฮอดบ่มีฮอดคนเต้นแต่กี้แฮ่งมี แดนเซอร์มากางเต็นท์เอาเงินซื่อซื่อ
อืม แม่นเห็นจมเสียหนึ่ง ก็เต็นล่าแต่มากางเต็นเอาเงิน
คันสิปานนั้นก็
เอาน้ำใส่อีกซะแหม
สิปานนั้นก็หารถส่วนตัวขี่มากางให้
อืมอะไรเนี่ย
น้ำมันใส่จั่งซี้ น้ำอยู่แอ่งนี่ติ
อิหยัง
น้ำอยู่ถังนี่ติเอามาใส่อีกมันนั่น
อืม
เตะมันลงเบิดแล้ว เอาโจกน้องเพียงอะ รีบมาใส่
อืม
น้ำกินมัน
บ่ อือมากินนั่นล่ะแล้วมันบ่สะอาดมันล้างผักเนี่ยเนี่ย
น้
นั่นเอาโจกน้องเพียงแม่นั่นน่ะไปลิ้นเอาทั้งคนน่ะเองน่ะ
ำอืมโจกโยพ่อ
ก็น้ำกินนั่นล่ะเอาแช่ผักก็ได้แต่ว่ามัน ล้างผักแล้วก็ย้านมันบ่สะอาด เพราะว่าแต่ว่าจะมากินกับเนื้อย่างแซ่บๆกรอบๆปานนะขม เออเทลงเบิดเลย ตำผักมาลองให้ยายนะ สิบ่เบิดเด้อผัก เดี๋ยวก่อนมันเป็นค่ะ
อร่อย อืม อืม อืม
มันพาอีนั่นกินข้าวว่างหันเนาะว่างค่ำเนาะ
กินกันหรอ
ว่าไม่ได้ดวงซื้อหยังออกมา
อืมแม่น
ต้มจืด ต้มจืดซุปเห็ดอิหยังมันก็มาเทกินว่างค่ำ
อืม
โอ้ร้อนอยากก็ พาหลานกินข้าวอิหยังค่ำ แต่กวางกินน้ำแดงก็ให้หลานกิน
มันแบบ
แม่น